สวัสดีในเช้าวันใหม่ค่ะ เตรียมตัวไปทำงานนะคะ ไปลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในการไปทำงานของเราเวลาก็แย่มาก ตอนกลางคืนไม่อยากนอนค่ะ ก็จะหลับ ตอนเช้าตื่นยากโอ้ เจ้าช่วยต้องรีบเร่งแล้วไปลุ้นกันค่ะ ถนนน้ำแข็งจะเป็นอย่างไรนะคะสองคนพ่อลูกนะคะ ต่อเลโก้ไม่เสร็จ โอ้ ไปไม่เป็นเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนเดิน ข่อยกระสิจับลาวไปแล้วเนาะ โอ้ น้ำแข็งทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ใสแบบนี้นะคะหูมันพยาค่ะก็จะปั่นจักรยานมาถึงที่ทำงาน เล่นเอาอีชั้นแทบแย่คนนะ ก็ไม่แย่เท่าไหร่จะแย่ตรงที่ทำงานนี่แหละค่ะเพชรจะไปทางไหนวะเนี่ย เดินไม่ได้เราก็นี่มา เข้างาน เดินไม่ได้ นี่ทางเดินตรงเพชร ดูค่ะฉันเล่นอะไรอยู่คนเดียววะเนี่ย เดินตามหิมะนะคะจับราวไปนี่คือถนนนะคะ ไปไม่ได้ เพื่อนมาเปิดห้องแล้วค่ะส่วนอีฉันนี่ ไปไม่ได้ โอ้ my god แค่นี้นะคะ จุดหมายเราแค่นี้ เราจะไปยังไงวะเนี่ย อุ้ย ฮัลโหลค่ะฮัลโหล ว่าจะใส่รองเท้านี่มีตะปูแล้ว นึกว่าปั่นจักรยานไม่เป็นไร โอ้โน แย่เลย เป็นลืมเอาที่ ไอ้นั่นมา ขึ้นมาทางไหนวะนี่มีแต่น้ำแข็ง หาทางไปไม่ได้แค่เอื้อมแค่นี้นะคะ มันไม่ใช่คอนเทนต์มันไม่ใช่คอนเทนต์นะมันคือเรื่องจริงพอละ เพื่อนร่วมงานกลับฉันจะเข้าไปประตูที่ไหนวะเนี่ย ตายแล้วไปถูไม่ได้แล้วพี่น้อง แต่น้ำแข็ง มีแต่น้ำแข็งนะคะเพื่อนๆเพชรแค่นิดเดียวแล้วก็จูงจักรยานเข้ามาไม่ได้ โอ้ ออกข้างนอกไม่ได้เลย <coughs> นี่เลยค่ะเติมพลังก่อนออกรบนะคะ มีเพื่อนร่วมงานมาแล้วนะคะไม่ใช่เพื่อนร่วมงานคนทำงานแทนผู้ป่วยค่ะ ลุยค่ะลุยค่ะพี่น้องค่ะ งานข้างนอกนะคะเราก็ปั้นหิมะให้นักเรียนค่ะ นี่ เด็กๆก็ช่วยกันนะคะ ขุดนะคะขุดขุดแล้วก็ปั้น
มีแต่น้ำแข็งนะคะมีแต่น้ำแข็ง
แดดยังสวยงามนะคะเราก็พาเด็กๆเข้าห้องเรียนแล้วโอ้เริ่มเรียนบาริดเดฟส บอกให้เด็กๆเก็บของค่ะอีฉันก็นั่งกำกับนะคะ จะพานักเรียนเข้า Bare gå inn, bare gå inn. Nei, ikke prøv deg. Ikke prøv deg. อู้ทีนี้มันจะรื่นมากเลยนะยะนี่แหละค่ะ ต้องเดินระวังนะคะ เพชรไม่มีตะปูด้วย
Hva sa du?
นะ ingenting เนี่ย เห็นไหมคะ เราโรยด้วยกรวดแล้ววันนี้
Hva sa du til meg?
Jeg har ikke sagt til deg. Nei, ikke hyggelig å si sånn. เลิกงานแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ <laughs> คลานไปหาจักรยานก่อนนะคะ ห่วยค่อยจะไปยังไงวะเนี่ย ทำดีๆค่ะพี่น้อง ว้า เด็กๆสนุกนะคะ ผู้ใหญ่ไม่สนุกอย่างที่คิด ตั้งสติก่อนค่ะ ก่อนออกกำลังกายค่ะนะเพชรก็ ตั้งสตินิดนึงนะคะ ตื่นเต้นอีกแล้ว ตื่นเต้นในการปั่นจักรยานนั่นเองดูน้ำแข็งน้ำแข็ง หนุ่มๆก็เอาขยะไปทิ้งอย่าตกนะ ทำใจสักครู่นะคะ เราผ่านมาแล้ว ตรงนั้นยากเราก็ต้องผ่านไปได้อีกเพื่อนว่า ปั่นจักรยานกลับบ้านกับเพื่อนๆค่ะ อ๋อรถอีหยังสิมาอ้านี่เกลือนะคะ เกลือ เพื่อจะทำให้น้ำแข็งละลายนะคะ เส้นทางนี้เพชรก็จะปั่นขึ้นไปค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ประมาณนี้ พักสูดแดดกันนะคะ ข้างล่างรถติดมากเลยค่ะ โอ้ชีวิตดีดีดูดูดู รถติดนะคะรถติด ช่วงรถติด บรรยากาศหิมะละลายนะคะ ก็จะไม่สวยงามเท่าที่ควร เพชรจะปั่นไปยิมค่ะ เมื่อหิมะละลายนะคะ มันก็จะไม่ฟินเวอร์นะคะ มันก็จะสกปรกดูเปื้อนไปหมดนะคะ เสื้อผ้าเพชรก็สกปรกนะคะ ยิมเสร็จนะคะ ร่างกายก็สดชื่นไป ปั่นจักรยานลุยต่อค่ะ ทีนี้มืดแล้วนะคะ จะมองเห็นน้ำแข็งยากมาก มันพะยะค่ะ มันพะยะค่ะ ชีวิตนี้ อบซาวน่าประมาณ 20 นาทีนะคะ ปากซีดหมดเลย ชื่นใจค่ะ ได้เลยออกกำลังกาย ไปค่ะ ลุยจักรยานกลับบ้าน 6 โมงมืดแล้วนะคะ เดินระวังค่ะ หากวาดนะคะ หากรวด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  จักรยานเลยมีน้ำแข็งไหมเนี่ย ขั้นอันดับแรกเนี่ย แล้วก็ปลดล็อกจักรยานค่ะ ปลดล็อกจักรยานเสร็จเรียบร้อย ฟักฟักโอ้ย ขอโทษขออภัยนะคะ มันรื่นค่ะ หัวเกือบ จมูกเกือบทิ่ม รถจักรยานตัวเองนะคะ นี่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินทางกลับค่ะพี่น้องค่ะ6 โมงมืดตื้อ เกือบหัวทิ่มนะคะ เกือบดั้งหัก ยิ่งไม่มีเงินทำดั้งอยู่ พระเจ้าช่วย ไปค่ะกลับบ้านค่ะ เหนื่อยแล้วขาเริ่มอ่อนแรงแล้วค่ะ หาอะไรกินก่อน เราจะได้ชิมอาหารอะไรวะเนี่ย เดเบรนเนี่ย
William!
เอ๊ะนดูละกลับจากยิมกษัตริย์สุกี้เลยค่ะพี่น้อง หิวจนสั่นไหม มืนเกือบล่ม ขาอ่อนไปไหม กินนี่ไม่เสร็จนะ เดี๋ยวจะชิมฝีมือ อาหารเกาหลี ของคุณสามี อยู่เมืองนอกก็มีลูกชิ้นแดงกินเด้อ แซ่บหลาย ลูกชิ้นปลา มีปลาเส้นหนึ่ง มีแป้ง 99% ผักกาดขาวค่ะ กินเยอะๆ หน้าจะได้ขาวนะ ปานนี้หน้าข้อยก็บ่ขาว <laughs> ตัวนี้ของโปรด ถ้ากลับบ้านเราจะไปกินให้หนำใจเลยติ่มซำ
Ja, du svikter jo.
เป็นว่า ปั่นจักรยานมาก็จะหายใจคว่ำ น้ำแข็งเยอะเกิน ยิ่งปั่นตอนมืดยิ่งไม่เห็นน้ำแข็งเลยค่ะ ไม่รู้น้ำแข็งอยู่ไหน หวังว่าอาจจะดี พรุ่งนี้ ปั่น9 โมงก็จะเห็นถนนอยู่ เสียดายกล้องพัง เลยไม่ได้ถ่ายเส้นทางในการปั่นจักรยานให้เพื่อน ดูนะคะ เมื่อเช้า กว่าจะเข้าห้องเรียนได้ ต้องเอาก้น ไอ้ ลื่นๆไปอะไรเงี้ย เพราะว่ามันน่ากลัว น่ากลัวมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เพชรจะใส่รองเท้า ตะปูค่ะ เพื่อความปลอดภัย ของตัวเอง ใส่รองเท้าตะปูปั่นจักรยาน มันร้าย จับเบอร์ กินเสร็จก็ได้พักผ่อนนะคะ ได้สั่งมาละ ทานอาหารเสร็จก็มาเก็บเครื่องนะคะ เก็บครัวนะคะ ฝั่งโน้นเขาก็กินกันอยู่นะคะ เบิ่งโต๊ะกินข้าวคอยค่ะพี่น้อง ต่อเลโก้ย่ามได้สิแล้วบัดนี้ โอ้ ครัวรกเราอยู่ไม่ได้ นี่ก็คือชานะคะ ชาจากตุรกีค่ะ ทำดื่มนะคะ เพราะว่าเวลาเพชรดื่มน้ำเย็นแล้ว เก็บครัวสิคะ เก็บครัว บอกตามตรงว่า เริ่มหนาวแล้วค่ะ ทานเวลาเราดื่มน้ำเย็นนะคะ เสร็จเนี่ยจะหนาวทันที ดังนั้นการแก้ปัญหาในการหนาวก็คือนี่เลยค่ะ ดื่มชาร้อนๆนะคะ ยิมวันนี้ก็สะใจมากเลย ไม่ คาร์ดิโอนะคะ กล้ามเนื้ออย่างเดียวค่ะ จัดหน้าท้องไปหลายเครื่อง ย่ำได้ก็สิมีซิกแพคอะไรประมาณนี้ไผเป็นคือเพชรนะคะพี่น้องไผเป็นคือเพชรนะ ถ้าครัวไม่เสร็จเราก็พักผ่อนไม่ได้นะคะ มันบริแลกซ์มันเหมือนอะไรไม่เสร็จอ่ะ ต้องเอาครัวให้เรียบให้เกลี้ยงก่อนค่ะ เดี๋ยวมันเป็นไรตื่นเช้ามานี่เกลี้ยงนะคะ ตื่นเช้ามามันก็หกคือเก่าค่ะ ชีวิตเราก็อย่างนี้แหละค่ะ หากินหาอยู่หาอยากบ้านจัดยังไงก็ไม่เสร็จสักทีนะ ทำเสร็จมันก็รกอีก เดี๋ยวลูกสาวเขากลับมาจากยิมค่ะเขาก็จะกินข้าวเสร็จแล้วก็ ถึงเขาเก็บยังไงมันก็บ่สะอาดคือเห่าเนาะค่ะเนาะ เบื่อมากชีวิตแบบนี้จำเจสุดๆเนาะค่ะโต๊ะกินเขาก็เป็นโต๊ะต่อของเล่นไปเรียบร้อยนะคะ ยังบ่พอนะคะยังมาเอาอันใหม่อีกปุ่นขดๆเคียๆอยู่ โอ้บอกมาอยากเคาะกระบะเด้ปัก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 พะนะตัวนี้ก็เหลือให้ลูกสาวกับแฟนนะคะ อาหารเกาหลีค่ะอาหารเกาหลี เรียบร้อยแล้วนะคะงานบ้าน ก็มาถึงงานหลักนะคะงานหลักก็คือการตอบคอมเมนต์ FC นะคะเป็นการพักผ่อนแล้วก็จิบชาไปด้วย ชาร้อนๆเพื่อผ่อนคลายนั่นเองนะคะ โอ้ชีวิตในต่างแดนก็เป็นอย่างนี้แล้วค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้เป็นก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้ากับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูชีวิตสาวอีสานในนอร์เวย์กันต่อไปสาวอีสานวันนี้ต้องกินน้ำชาเพราะอากาศมันหนาวเลยต้องกินน้ำชาแทนเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.